นี้นะคะ ส่วนในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งที่ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแค่โรงเรียนอนุบาล แต่ล่าสุดที่นี่ก็มีโรงเรียนชราบาล
ค่ะ
เป็นโรงเรียนสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ชื่อโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยค่ะ ก็จะเน้นกิจกรรมสันทนาการกันนะคะ เพื่อให้คนสูงวัยเราได้มาร่วมสนุกกันนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเขามีการถ่ายทอดภูมิปัญญาความรู้สู่เยาวชนรุ่นหลังด้วย โรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยค่ะ อยู่ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนนี้ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลเชิงดอยค่ะ เปิดการเรียนการสอนให้กับผู้สูงอายุนะคะ อย่างที่บอกว่าเน้นสันทนาการมากกว่าการเรียนวิชาการ ก็มีตั้งแต่ปริญญาตรี
ค่ะ
ปริญญาโท และปริญญาเอก เปิดสอนโดยไม่มีวันจบการศึกษาค่ะ ก็คือเข้าเรียนแล้วก็เรียนได้ตลอดชีวิต
โอ้
เหมือนกับเป็นอีกที่หนึ่งนี่แหละค่ะ ให้ผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ
มารวมกลุ่มกันนะคะ
แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆด้วยมีความสุขนะคะ
ใช่ ค่ะ
นายเฉลิมสารแปงค่ะซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงดอยซึ่งเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้เปิดเผยว่าโรงเรียนนี้นะคะเปิดการเรียนการสอนมาแล้วสามปีค่ะแล้วก็มีผู้สนใจมาสมัครเรียนจำนวนมากทำให้การรับสมัครในปีนี้ต้องจำกัดจำนวนนักเรียนผู้สูงอายุไว้ที่สี่ร้อยคนต่อภาคเรียนเท่านั้นเนื่องจากว่าการเรียนการสอนของโรงเรียนนี้นะคะได้เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาไปสู่เยาวชนรุ่นหลังและกิจกรรมสันทนาการจนถูกเรียกว่าเป็นโรงเรียนแห่งความสุขทำให้หลายหน่วยงานนี่แหละค่ะสนใจเข้ามาศึกษาดูงานแม้กระทั่งองค์กรจากต่างประเทศทั้งญี่ปุ่นสวีเดนแคนาดาอังกฤษก็เดินทางมาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาดูงานที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ให้กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยที่บางทีบั้นปลายชีวิตก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะอยู่บ้านก็เหงางานก็ไม่ได้มีทำนะคะมารวมกลุ่มกันแบบนี้ก็ได้มีการแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์กันไปนั่นเองจะได้หายเหงาด้วยนะคะ
ค่ะ